ไม่มีรอก เป็นคันเปล่าไม่มีรอก
อ๋อ นี่นะครับวันนี้พี่เขาเอาชิงหลิวมาทดสอบดูไม่โคตรยาวเลยอะ
อันนี้3.6 เมตรเองสั้นแล้ว
โอ้โห
คือคัน3.6 เมตรมันก็ยื่นไปในน้ำกระต่อสายไปได้อีกก็คือ3 เมตร
อ่าอ่า
ไปสายเนี่ยพวกชิงหลิวจะทำไว้แล้ว
เนี่ยนะ
ครับอันนี้ก็ต่อไปแล้วมันก็ไม่เสียเวลา
อ่าอ่า
ก็คือชุดง่ายๆนั่นแหละ สาย มีสายเมน
อ่า
สายเมนประมาณ
อ๋อนี่มันต่อไว้เรียบร้อยหมดแล้วอ่ะ
ก็สายเมนประมาณ8 ปอนด์ไว้ใช้คราวต่อไปได้ไง
อ๋อ
คือสายพวกนี้เขาจะทำไว้ใช้คราวต่อไปได้แล้ว เงื่อนที่เนี่ยเห็นไหมปลายคันมันจะเป็นอย่างนี้ ก็ใช้เงื่อนแบบนี้ เนี่ย เข้าเงื่อนอย่างนี้แล้วว่าเวลาเราออกไปมันก็ใช้ได้เหมือนเดิม
อืม
เขาเรียกเงื่อนอะไรจำไม่ได้แล้วนี่
เงื่อนขัดสมาธิว่ะ
ไม่ใช่เงื่อนขัดสมาธิ
<laughs>
เงื่อนนมสาวหรืออะไรสักอย่างอ่ะ
อ้าวทำไมเป็นนมสาวได้อะสองเต้า
มันเป็นสองเต้าแล้วใส่เข้าไปเนี่ยแล้วก็กระตุกตรงนี้
อืม
เขาเรียกแบบนี้หรือเปล่าเราไม่รู้นะแต่สมัยก่อนเขาเรียกแบบนี้
อ่า
เราก็ไม่แน่ใจ เนี่ยแล้วก็เนี่ยความยาวของสายเนี่ยเห็นไหม
มันต้องพอดีคัน
หรือว่า
เออ
เกินได้อีก ประ
คืบนึง
มาณคืบหนึ่งถ้าหมายถึงเราต้องการให้สายมันไปไกลๆเหยื่อของเรามันไปตกไกลๆอ่ะ ถ้าปลามันเข้าไกลเงี้ยเรามีคันจำกัดแค่3.6 เมตร เราอยากจะต่ออีกสักหน่อยมันก็ได้แต่ถามว่าถ้าเรายิ่งต่อยิ่งยาวเนี่ยมันก็ได้นะมัน
อืม อืม
ไม่ลำบากตอนที่เราดีดออกไปหรอก
อ๋อ
ลำบากนิดหน่อยแต่มันลำบากตอนที่เราอัดปลา
อืมพอดึงว่าถ้ามัน
มันต้องเดินถอยหลังกลับมา
นั้นมัน balance คันมันก็ลำบากหน่อยอ๋อ
คันเราจะนั่งอัดไม่ได้แล้วต้องเดินถอยหลังมาไงมันจะยาวเกินแต่ว่าเวลาแข่งขันน่ะเขาจะหาว่า
เออ
ชุดสายห้ามเกินปลายคันไอ้ห้ามเดิมห้ามเกินด้ามคันเป็นการเอาเปรียบกันไงสมมติว่าเขาบอกจำกัดคันแค่ห้ามเกิน4.5
อ๋อ เออ
เมตรเงี้ย
อืม
ยืดแม่งซะ5 เมตรเลย
อืม
ยืดแม่งอีกยืดยาวต่างคนต่างยาวเพราะเราไม่หมายเรื่องของการอัดไง
อ๋อ เฮ้ยมันร้อนป่ะนะพี่
<laughs> เห็นไหมล่ะ อันนั้นก็แค่ แต่ชุดนี้พี่ทำไว้เป็นสำหรับเขาเรียกตกไม้ตาย
ทำไมอะตกไม่ตายคืออะไรพี่
ทุ่นการตั้งทุ่นแบบไม้ตาย
อ๋อ
ทุ่นที่ตก
โอ้มีเป็นไอ้นี่เลยมีเป็นสล็อตเลยนะไหนอะไรนะดูให้ดูมั่งดิโถ
ก็คือเมนหมดเลยสายความยาวของแต่ละคัน
อ๋อความยาวไม่เท่ากัน
อย่างเนี้ยพี่ก็ทำว่าเนี่ย3.6 เมตรเห็นไหม
อ๋อ
แล้วก็เอาชุด3 เมตร 6มาว่าหลังมันจะรู้ว่ามันยาวหรือไม่ยาวเนี่ย
อ๋อก็คือทำสำเร็จเลยชุดไหนชุดคันไหนครับ
ก็คือเคยทำไว้ตกแล้วแล้วก่อนเก็บเราก็มาเก็บให้มันเข้าที่ก็ว่าไป
อืม อืม
วันหลังเราใช้คัน3 เมตร 6เราก็เอาชุดนี้มาเลย
อ๋อ
แต่ถ้าบางวันเราใช้ชุด4 เมตร 5อย่างเงี้ยไม่ได้เขียนไอ้กระปุกนี้ไม่ได้เขียน4 เมตร 5เราก็หา4
อืม
เมตร 5เพราะ4 เมตร 5มันจะยาวกว่านี้
อืมแล้วก็ใส่เลยจบเลย
บางคันเราใส่ 2 เมตร 7 2 เมตร 7เราก็หยิบ2 เมตร 7
อ้าวทำไมต้องมีหลายแบบอ่ะทำไมต้องมี 35 27เออทำไมมันต้อง
ก็คือ ถามว่าเวลาเราเล่นปลา ทำไมต้องมีคันอ่อนคันแข็งคันนู้นคันนี้
ไม่รู้เลย
มันขึ้นอยู่กับอารมณ์ว่าวันนี้กูอยากแบบว่าใช้ชุดอันตรายดีกว่าเว้ย
นี่
ปลามันตัวบ่อนี้ปลาตัวไม่ใหญ่ดูแล้วมันตัวไม่ใหญ่แล้วเราไปใช้คัน10
อืม
20เนี่ยโอ้โหมาอัดปลาตัวละครึ่งโลเนี่ย
อืม
แม่งปิวเป็นกระดาษเข้ามา
อ๋อ
<laughs> อะไรป่ะชุดสายมันก็ใหญ่เกินอะไรงี้มันโอ้
อ่า
มันไม่เหมาะสมกับคู่ต่อสู้มันไม่เหมาะสมกับปลา
นี่
เข้าใจยัง
นี่ว่าจะเอาคันตกหมึกมาอัดอยู่เนี่ย
นั่นแหละแต่บางคนเขาก็ชอบสนุกนะ
อืม
บางคนเขาก็ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่สนุกที่ชอบกันเนี่ยไม่มีการอะไรวะเอาคันแข็งไปตกปลาเล็ก
อืม
มันไม่มัน
อืม
แต่ถ้ามีที่สนุกสนุกคันอ่อนคันเล็กไปตกปลาใหญ่เนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่มันตื่นเต้นอะดรีนาลีนแม่งหลั่งแบบโอ้โหสุดๆอะ
เนอะ อืม อืม อ่า
ยิ่ง มันต้องอย่างนั้น
เออ เราไม่มีนะครับ เราเอาปลาเอาคันเล็กเป็นตัวไอ้ยปลาเอาคันใหญ่มาตกปลาเล็กอย่างเดียวเพราะเรามีแต่คันใหญ่
ใช่นั่นแหละ ปัญหามันอยู่ตรงนั้น
อืม
แล้วอย่างพี่ทำไมคันมีลอกดีๆมึงไม่ชอบใช้คันมีลอกลอกก็ดีๆอยู่แล้วทำไมต้องใช้คันไม่มีลอกอ่ะ
เออ เออ
แล้วปลาใหญ่กินแล้วทำไง
เออ
โยนคันทิ้งน้ำ
<laughs> ตัดสาย
ไม่ต้องสาโยนคันทิ้งน้ำเลย
อ้าวทำไมอะ
มันจะไปสู้ไงงั้นก็หักไง
เอาแล้วโยนแล้วจะก็เสียคันดิ
โยนไปเลย ก็เสียไปเลยช่างมันมันก็ลอยอยู่ในน้ำเดี๋ยวเราก็ไปเอามา อันก็ล้อเล่น
<laughs>
ไอโยนเนี่ยโยนจริงนะแต่ว่าไม่ได้ทิ้งโยนมันไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็เก็บขึ้นมา
เดี๋ยวค่อยไปหาเดี๋ยวมันก็ลอยนะคันพวกนี้มันลอยนี่
มันลอยอยู่แล้ว
อ๋อ
เขาทำไว้สำหรับให้โยนอยู่แล้วถ้าไม่โยนยังไง ไม่โยนก็หัก
ไม่โยนก็หัก
ใช่ อันนี้ตกไม้ตายเราก็ไม่ต้องเน้นทุ่นละเอาทุ่นแม่งตั้งก็ได้แล้วล่ะ ทุ่นเบอร์2เลยแม่งไม่ต้องเน้นต้องเน้นอะไรทั้งสิ้นนะ
ทำไมอะไม่เน้นคืออะไรไม่เข้าใจบอกเลยดิไม่เน้นพี่โบพูดไม่เน้นไม่เน้นแล้วผมจะรู้เลยไหมอะไรคือไม่เน้นอ่ะ
ไม่เน้น คือทุ่นเนี่ยมันมีลักษณะของทุ่นด้วยนะโอ้โหถ้าจะอธิบายแบบนี้วันนี้ชาติยังไม่ใช่เดือนนี้มันก็ไม่จบอะ
อ่า ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยว
เอาแค่เรื่องทุ่นอย่างเดียวนี่ก็หลายวันอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวต่อเดือนหน้าได้ไม่เป็นไรหรอก
เอาคร่าวๆก็คือว่าลักษณะความไวของทุ่นน่ะแต่ละดอกเนี่ย
เออ อ่า
ทุ่นเนี่ยนะ มีตั้งแต่หลักสิบยันหลักพันเลยนะไอ้ทุ่นเนี่ย
เออ อ่า
หลักสิบยันหลักพันเลย
อ่า
เป็นตัว body มันเป็นหางนกยูงอันนี้คร่าวๆนะ
อ่า
ตัว body เป็นหางนกยูงตัว body เป็นของงานจีนเป็นของงาน
อ่า
handmade เป็นของโอ้โห
เออแล้วผมไม่ค่อยมีตังค์อ่ะผมอยากตกอ่ะ
นี่สารพัด ไม่มีตังค์ก็เนี่ยจีนเนี่ยดอก20 บาท30 บาทแล้วแต่
อ๋อ
คือแต่ว่าเวลาปลาเข้าทุ่นเนี่ยสมมติอันนี้นี่ไหม
อืม
และอันนี้ชุดเหยื่อใช่ไหมสมมติว่าชุดเหยื่อนี่อยู่ในน้ำอันนี้อธิบายกันแบบโอ้โหชุดเหยื่ออยู่ในน้ำอันนี้ลอยอยู่มา
อ่า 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 อ่า
พอปลามาต่อทุ่นติ๊บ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 ไอ้นี่ก็ปิ้ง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 ความไวของมันอ่ะ
อ่า อ๋อ
คือความไวของทุ่นแต่ถ้าทุ่นเราไม่ดีเงี้ยปลาแม่งโตจนเหยื่อจะหมดอยู่แล้วไอ้นี่ยังดึงเฉย
อ๋อเพราะว่าไอ้นี่ไงเหมือนอันนี้ไง พอต่อเอาขึ้นมาถึงจะรู้ไอ้เนี่ยไอ้อย่างที่ผมใช้เนี่ย
เพราะว่าชุดปลายสายมันใหญ่
อ่า
มันใหญ่ไงแต่ถ้าไอเนี้ยปลาเข้าเหยื่อปุ๊บทุ่นเริ่มมีอาการนะปึ๊บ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 
อ่า ทำไมพี่ไม่ทำทุนลอยให้ผมเมื่อกี้อ่ะ
ก็มันเป็นสายเทคคอนไง ปัญหาคือข้อจำกัดก็คือไอ้สายในเอ็นของเราเนี่ยมันเนี่ยแทนที่มันจะเป็นเอ็นแบบเนี้ยวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยได้เนี่ยมันเป็นเดคอนมันไม่วิ่งไง
อ่า อ๋ออ๋อ
พี่เคยทำแล้ว
เดคอนเดคอนคือ PE ใช่ไหมล่ะ
ใช่สาย PE อ่ะ
เออบอกดิ PE เดคอนผมยังไม่รู้จักอ่ะ
นั่นแหละสาย นั่นแหละมันยังคือ PE
เออ
นั่นน่ะ
อ๋อมันต้องวิ่งได้
มันน่ามันต้องเป็นไม่เอ็นอ่ะยังแล้วลอกก็ต้องเบอร์เล็กๆเลยเพราะว่าเราต้องจับคันอยู่ไง
อืม
เข้าใจไหม
โอเคโอเค
นี่เราก็ไปลองน้ำก่อนลองระดับน้ำดู เราก็ตั้งทุ่นก่อน ถ้าได้อุปกรณ์เสร็จแล้วเราก็ต้องตั้งทุ่น
อ่าตั้งทุนด้วย
อ้าวเราจะรู้มันระดับน้ำมันไงอ่ะ
อ่า ทำไมต้องให้มันอยู่มันต้องให้มันอยู่นู่นไง
มันก็ต้องไป
ต้องให้สุด
สุดสายแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
ถึง เออ
น้ำตื้น
ก็ถึงแล้ว
มันถึงดินแล้วทุ่นยังไม่ทันตั้งเลยเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวต้องไปตั้งทุนใหม่
ทุ่นยังไม่ทันตั้งเลยเนี่ยถึงดินแล้วอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
นะ
ตั้งทุนตั้งทุน
แสดงว่าน้ำเนี่ยหลักระดับเนี่ยน้ำตื้นนะ
น้ำตื้น ต้องเปลี่ยน
นี่จริงๆต้องเอาคัน4 เมตร 5แล้ว เนี่ยน้ำตื้น
อ๋อต้องเปลี่ยน stopper ใหม่
ถ้าน้ำตื้น อยากจะลอง เราก็ลูด line stopper มันลงมาหน่อย ทีนี้มันเริ่มนอน
แล้ว stopper ใส่ไงเดี๋ยว ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าผมไปตกไอ้บึกไงพอมันมีร่องลายต้องมีลายกินมัน
ลาย stopper ก็เหมือนกับลายทุ่นลอยของปลาบึก
ไม่ ไม่ผมมีแต่ stopper ผมใส่ stopper ไม่เป็นเลย
ได้ เราก็ลองใหม่
เฮ้ยมันตื้นขนาดนั้นเลยเหรอ
ตัวตั้งแล้ว ยังตื้นอยู่เห็นปะ
โอ้นี่มันแค่หน้าแข้งเองนี่หว่าเนี่ย
ตื้น ก็ถูกไงเนี่ยจะตกไง ป่ะ
เออ
น้ำตื้นมาก นี่คือตรงนี้เองนะเพราะว่าไอ้นี่มันอยู่ตรงนี้
อ่า อ่า
เมื่อกี้เนี่ยที่ลงไปเนี่ยคือไอ้นี่ถึงพื้นไอ้นี่นอนอยู่นอนไม้ตายอยู่
อ๋อ
แสดงว่าน้ำเมตรเดียวเองอ่ะจะตกไง
เอา ย้ายบ่อปะล่ะ
เนี่ยน้ำเมตรเดียวเอง
เดี๋ยวทำเสร็จแล้วย้ายบ่อก็ได้นะ
เนี่ย เราจ่ายตังค์ก็ไปแล้วไม่เป็นไรเราต้องเอาให้ได้ เนี่ยยังตื้นอยู่อีก
ทำไมอ่ะ
ก็ดูดิทุ่นมันตั้งอย่างนี้มันสูงเกินไปมันจะแบบนู่นเลยอ่ะคอหางเลยอ่ะ
เอาเหรอ โอ้
เห็นป่ะ
ตื้นต้องหาเหลี่ยมใหม่
ต้องหาเหลี่ยมใหม่
ที่จริงฝั่งนู้นก็ล่มนะเว้ยพี่
ก็ถูกไง
เอาฝั่งนู้นไหมอ่ะ ย้ายได้ผมย้ายได้อยู่แล้วไม่มีประเด็น
ใจตรงบ่อนี้น่าตกแต่มันตกเล่นเอาปลากลับไม่ได้เราต้องตกเอาบ่อเอาปลากลับก่อน เพราะตอนนี้เรามีโจทย์อยู่เท่าไหร่
4 โล
4 โลเราต้องมีโจทย์อยู่4 โล
ไอ้ยฝั่งนู้นอ่ะล่มพี่
แสดงว่าเนี่ยดินมันถล่มหมดป่ะ
เออฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้นอ่ะล่มพี่
ใช่ป่ะ เออ
นั่นไงไอ้ตรงเรือเขาอ่ะ เล่นแม่งตรงเรือเขาเลย
ตกหน้าดีอะ ตรงฝั่งเนี้ยแสดง
แม่งฝั่งนี้ร้อนหมดเลย
ฝั่งเนี้ย
โอ้ตื้นไปเถอะงั้นอ่ะ ยังไม่ได้เลย โอ้นี่แม่งจะถึงไอ้นี่แล้วเนี่ย
เป็นทุ่นลอยไปแล้วยังวะ